เฮ้ยมึงอะไรของมึงวะไอ้เหี้ยแม่งจุกจักจุกจักอยู่นั่นแหละอะไรของมันวะดูดกูไปดูดกูมาอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยมึงเอาไหมเหี้ยมึงเอาเปล่ากูถามอ่ะเอาอีกไหม
ออก
มึงเอาไหมไอ้เหี้ยมึงเอาเปล่ากูถามไอ้เหี้ยมึงเอากูยังห้าศูนย์อ่ะมึงเอาไหมเฮ้ยห้าสามอ่ะไอ้เหี้ยผมว่าไหวเว้ยไอ้เหี้ยตัวตัวเก่งผมเนี่ยผมผมมั่นใจในตัวเนี้ยผมว่าผมเล่นเก่งที่สุดแล้วอะตัวเดิมตัวเดิมโอเคครับตัวเดิมนี่แหละผมก็เลยเลือกตัวเดิมมาเนี่ยผมว่าผมไหวเว้ยโดนเหรอ
เล่นโจ๊กเกอร์ดิโหดสุดตัวโหด
ไหวไหวเออ
ในสมัยก่อนตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อเป็นสเติร์ดในแครี่
เหี้ย อ๋อโจ๊กเกอร์เปลี่ยนชื่อเป็นสเติร์ดเหรอได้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 โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ผมก็เล่นเป็นครับโจ๊กเกอร์แต่มันแพ้ตัวตัวตัวไหนอะตัวแท้งกันดิเออว่ะน่าเล่นว่ะโจ๊กเกอร์โดนเหรอเอ้าอะไรอะโดนหรือจบหรืออะไรเนี่ยผมงงอ่ะคนดูเว้ยสรุปผมโดนหรือไม่โดนเนี่ยผมโดนหรือไม่โดนมันคือตัวอะไรวะตัวเฮี้ยเนี่ยมันมันดูดเลือดไหมผมโดนเออไหวโอเคโอเคไม่ตัวผมมันดูดเลือดไหมคนดูเฮ้ยมึงอะไรของมึงวะไอ้เหี้ยแม่งจุกจักจุกจักอยู่นั่นแหละอะไรของมันวะดูดกูไปดูดกูมาอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยดีนะกูมีซิกเกอร์โยกไอ้เหี้ยตัวแม่งจุกจิกหมอยชิบหายเลยเหี้ยมาเหี้ยอะไรมาให้กูเนี่ยเอ้ยอย่าดันป้อมดิน้องเอ้ยอย่าปั้นปั้นป้อนครับเสีย ตัวมันดูดเลือดไหมคนดู ตัวมันดูดเลือดไหม คนดูครับตัวมันได้ดูดเลือดไหมครับ คนดูครับ
Be humble.
ไหวนะไหวนะ ฮัลโหลครับคนดูตัวเขาดูดเลือดไหมครับ
Go!
มาดิมาดิ
Light the way for me!
มาเดเฮียไอ้กูก็นึกว่าแน่แหนมชับหาย ดูดเลือดไหมครับคนดูครับ
Love is enduring, kind, and patient.
ฮัลโหลครับตัวเขาดูดเลือดไหมครับคนดูกูถามแม่งหลายรอบแล้วกูเหนื่อยนะเว้ยไอ้เฮีย
Your tower has been destroyed.
มาผมวัดเลยแหละมาถ้าเจอปุ๊บผมก็ใส่เลยแหละรอบเนี้ย ตัวเขาดูดเลือดไหมครับ
Look forward, not backward.
อ๋อไม่โอเคก็จริง
Go! Light the way for me!
มีแค่ผมที่อยู่ข้างนู้นติดตามดูครั้งแรกมาตลอดบายทุตจิมะ
ครับขอบคุณครับ ทุจิมะพ่อมึงอะ มาเดี๋ยวไอ้สัตว์
There will always be another way.
ตึงว่ะไอ้เหี้ย ของเขานำเว้ยดูดิ
Cause prevail.
ของเขานำ
Purify!
โดนว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยผมโดนว่ะผมรำคาญว่ะ เราว่าว่ะเอ้ยเราพลาดว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย เขาดูดเลือดเปล่าวะคนดู เขาดูดเลือดเปล่าวะ โอ้ยไอ้เหี้ยคนดูแม่งช่วยผมหน่อยดิ เดี๋ยวผมโดนหักหน้าอีกช่วยผมหน่อยดิ
I have come to judge.
รอ late game ได้ครับ
มาครับ เฮียเกมพันธาปกรณ์คองสัน
โอ้เกมละพันเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมครับขอบคุณครับสามร้อยเกมละพันผมไม่อยากกินผมอยากเอาเอาเคลียร์ตรงนี้ก่อนเนี่ยไอคนนี้มันโหดเนี่ย เฮียเนี่ย
Love
ขอบคุณครับได้ได้ครับเกมละพันได้
and patient.
ครับผมจัดให้ ผมต้องรอ late game ของครบว่ะผมไม่ออกไปนะจนกว่าของเขาจะของเขาครบแล้วอะแต่ของผมยังไม่ครบอะ เนี่ยคนดูช่วยผมหน่อยดิ ออกกันเหรอ ออกกันอะไรดีอะคนดูครับออกกันอะไรดีอะครับ
น้องฮักอ้ายตาอีหลี สู่สู่เดออ้ายตาบาย ทุจิมิโคยเสียก
โอ้ครับทุจิมิทุจิมิพ่อมึงอะ
ตัวมันไม่ดูดเลือด แต่ดูดเนื้อ
โอ้ถามดีๆไอ้เหี้ยได้แต่โดเนทแต่ละอย่างไอ้เหี้ย
Look forward, not backward.
ออกเอาออกก่อนน้ำแข็งโอเค
Light the way for me.
มา เดี๋ยวกูล่ำให้เดี๋ยวกูล่ำให้ ไอ้สัตว์มันเก่งมากเหรอวะ ดันคลิปดินะจริงดันดันคลิปดิถ้าไม่ดันคลิปโดนกูนะกูบอกก่อนนะ
May our cause prevail.
รอบนี้มีโอกาสไหวอยู่นะ
ต้าอย่าทำตัวเป็นน้ำอสุจิเต็มแก้วฟังคนดูบ้าง
กูก็ฟังอยู่กูถามว่าคนดูครับเอายังไงครับ
ตัวมันดูดเลือดครับ ผมไปดูใน ยูทูป มา ดูดแรงมากด้วยทิติวุฒิ
ตัวมันดูดหรือไม่ดูดเนี่ยทิติวุฒิพี่งงกับเองเนี่ย
Be humble. Light the way for me. Let there be light. Light the way for me.
เหรอ
Look forward, not backward. Light the way for me.
เฮ้ยไอ้ไอ้เหี้ยมือสั่นน่ะเออ โดนอ่ะ
ผมเชื่อในสมองนิ่งของของพี่นะครับ บายอิดมอนบุญบั้งไฟ
Come to judge.
บุญบั้งไฟอะไรของมึงวะ
There will always be another way.
เล่นเก่งดีนะครับ หมายถึงปากเก่ง
ผมเพิ่งมาหัดเล่นเขาน่าจะเล่นทุกวันคนเนี้ย
ใน YouTube เขาบอกว่าดูดแรงมากพี่เชื่อผมสักครั้ง คนดูเขาปั่นพี่ละที่บอกไม่ดูดทิติวุฒิ
Enduring,
โอเคโอเคโอเค
kind, and patient.
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
Be humble.
เกมนี้เกมเท่าไรเฮีย
เกมนี้เกมเท่าเหร่เฮียเล่นกับ
ได้ครับทาปกรณ์ได้น้องได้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 เกมต่อไปเล่นเฮ้ยมาไอสัตว์มา
กระเทยอ้วนโคราชร้องอย่างหมา
มึงเอาไหมเฮียมึงเอาเปล่ามึงจะเอาใช่ไหม
Forward.
คุยเฮียเห็นกูอ่อนกูนี่กูนั่นกูได้ใจกันใหญ่กิ๊กกักมาดิไอ้เฮียมึงมาดิมาดิกูไม่หนีมึงแล้วต่อไปนี้กูไม่หนีมึงแล้วมาดิ
ผมไปดูยูปมาเขาบอกมันไม่ดูดมันกลืนลงคอเลยบายทุตจิมิ
ตึงนะแต่กูตึงกว่า ทุจิมิพ่อมึงอะมาดิไอ้ห่ามึงมาดิมาดิมาดิกูสั่งสอนหน่อยต้องมีสอนมีสั่งกันหน่อยแหละมาดิ
มันไม่ดูดเลือกครับ ผมดูผิดเกมโทษครับ ทิติมะยังพันเตเชมากุเตะ
เซมากูเตะพ่อมึงอะ
อาลูอาลูหมาลีตะตุง ตวงตะตุงตวง
มึงเอาไหม เฮียมึงเอาเปล่ากูถามอ่ะ เอาอีกไหม
ออกเดียวที่มึงจะออกอือออกเกมละเสียเงินไอ้ควายอ้วงวง
เออเจ็บแขน เจ็บแขน เฮีย กูถามว่ามึงเอาอีกไหม ไม่มีใครไหวกับกูสักคนพอกูเล่นน่ะ เอาอีกไหม เอาอีกไหมกูถามว่าเอาอีกไหม
ตะเบเล่แดงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลีดุ้งเฮียด
เขาพลาดนะ เขาพลาดอย่างหนึ่งคือเขาไม่ไม่ยอมขายตัดเลือดทิ้ง ผมว่าตัดเลือดนะผมผมฟูเลือดผมก็ไม่ฟูได้ไม่เยอะหรอก มาเด มาเดไอ้ทัดไปไหนอะ ไปไหนอะ ไปไหน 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 ลำผิดว่ะ ผมลำผิดว่ะไอ้เหี้ยผมรู้เลยว่าผมลำผิด ผมต้องลำอีกท่าว่ะไปโดนอีกท่าว่ะ มาไอ้เหี้ยตัวจริงนะ แม่ เชี่ยเอ้ย ผมต้องออกอันนี้ป่ะ มึงมาใหม่ดิไอ้เหี้ย มึงมาใหม่ดิมากูอยากลงเฮียดอะ
Love is enduring, kind, and patient.
ไอ้เหี้ย อะไรวะเฮ้ย เฮ้ยเอ้ย เชี่ยเอ้ย
เล่นรอเรียวแต่มึงรอไรวะ บายอ้วนนินจาเต่า สู้สู้เด้ออ้ายตักโคยเสียกบายทุจิมิโมโกะ
โดนว่ะ
รำไม่ถนัดลองฟ้อนดูยังครับ
ถอดพ่อมึงอะ
บายจิมิอาริกาโต ด่าอีแก้มให้เลิกโง่รับมดทีค่ะ พี่ตะ
อีแก้มอีกะหรี่ มึงเลิกโง่ดิ ฮะ อ๋อมันเพิ่มดูดเลือดไม่ไหววะ
I have come to judge.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Light the way for me.
ต้องไหวดิ ต้องไหวดิ
ยินดีต้อนรับสู่ช่วงคืนทุนคนดูอูแว
ต้องไหวดิตา คนดูคนทุนเฮียอะไรต้องไหวดิตา ไอ้เฮียมึงต้องไหวดิ
May our cause prevail.
มาดิสัตว์ มึงเอาไหมไอ้เหี้ยมึงเอาเปล่ากูถามไอ้เหี้ยมึงเอากูอย่างห้าศูนย์อ่ะมึงเอาไหมเฮ้ยห้าสามอ่ะไอ้เหี้ยทีนี้มึงร้อนดิทีนี้มึงร้อนดิ ไอ้เหี้ย เออแม่ง
สองถึงสองกับกูไปเอาตังไอคิงคืน
ดีนะสเต็ปกูมีไอ้เหี้ย กูกลัว ได้ครับ
Be humble. Look forward, not backward.
อย่าหาว่าผมอวยคมเลยนะครับ คนล้มอย่าช่วยขำก่อนบายอีทมมอนซอนยา คลั่งครับพี่บายแป๊ะขนส่ง ด่าอีชมให้เลิกเล่นชู้ทีค่ะ พี่ตั๊ก
โอ้โหอีชมอีกะลีมึงเลิกเล่นชูดิ
จะแหกปากหาพ่อมึงหรอ ไอเหี้ยคิงคองโคราช
I have come to judge.
ไอ้เหี้ย
Light the way for me. Let there be light. Go! Light the way for me.
มึงรำในวงอันติดิออกนอกวงก็ตาย ฆ่าได้หนึ่งตัวเจ็บคอหนึ่งที สปอนเซอร์ยาอมต้องเข้าละ ฝันให้ไกลแล้วไปให้พ้นเอ๋อแบบ พี่จะเอาไรมาชนะบายทุตจิมิ
เดี๋ยวโอนก่อนเลขเดิม
เล่นยันเช้ากูว่ามีหมดหลอดเขียวข้างบน
โอ้แล้วนะครับเฮีย